สำหรับใครที่เดินทางมาประเทศจีนนะครับแล้วก็อยากจะเล่นแอปต่างๆเนี่ยได้โดยเฉพาะ TikTok Line Facebook อะไรเงี้ยนะครับโดยไม่ต้องห่วงกังวลว่าถ้า TikTok เนี่ยบางทีจะกลับไปจะโดนบล็อกหรือเปล่านะครับให้ทำตามนี้นะครับข้อที่ 1 ให้ทำการเปิด roaming สัญญาณมือถือซิมค่ายใดๆก็ได้ที่เราเปิดใช้งานอยู่นะครับก็ไปหาซื้อแพ็กเกจใช้ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอะไรต่างๆ ให้เหมาะสมกับเรา ให้พอกับใช้งานตามจำนวนวันที่เราอยู่ จริง ๆ แล้วบางคนอาจจะใช้ทางเลือกการใช้ VPN หรือจะใช้แบบ eSIM อะไรเงี้ยก็เอาแล้วแต่ตามสะดวกแต่ผมรู้สึกว่าการใช้ roaming มันก็รู้สึกง่ายดี safety ปลอดภัย แล้วก็แบบว่าไม่ต้องมา setting อะไรมากมาย ข้อที่ 2 ปิด location ทุกๆแอปที่จีนห้ามนะครับ จากมือถือเราได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Line Instagram อะไรเงี้ยที่เราต้องใช้ก็ปิด location ไปก่อนได้เลย แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าก็ TikTok เป็นของจีนทำไมถึงยังใช้ไม่ได้ คือในจีนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แอป TikTok นะครับเขาจะใช้อีกแอปหนึ่งเพื่อให้ตัว location เนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราอะมาใช้ที่จีน ข้อที่ 3 นะครับก็ปิด Wi-Fi ตั้งแต่สนามบินที่ไทยเลยนะครับแล้วมาที่จีนเนี่ยก็ห้ามเปิด Wi-Fi ต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็น Connect กับ Wi-Fi ที่โรงแรมหรืออะไรเงี้ยนะครับจริงๆแล้วมันอาจจะไม่มีปัญหานี่แหละ แต่ว่าเอา make sure ก็คือไม่ connect ไม่เปิด Wi-Fi เลยดีกว่าพอเราทำแบบนี้ทั้งหมดนะครับเราก็จะสามารถเล่นได้ทุกๆแอปในจีน เท่าที่ผมทดลองมานะครับก็ทุกๆแอปใช้ได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ TikTok ยังใช้งานได้อยู่อัพคลิปได้ สามารถดูอะไรได้หมดเลยนะครับ จากนั้นพอกลับมาถึงบ้านเราประเทศไทยนะครับก็ค่อยเปิด Wi-Fi แล้วกลับมาเปิด location แอปต่างๆของเราอีกทีหนึ่งขอบอกกันนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการใช้อินเทอร์เน็ต ในประเทศจีนนะครับ ส่วนใครมีแนวทางอาจจะใช้ VPN หรือจะใช้ตัว eSIM อะไรเงี้ยก็แตกต่างออกไป แต่ส่วนตัวผมเลือกแบบเอา Play Safe ก็เลยเลือก roaming เพราะว่าเดี๋ยวนี้แพ็กเกจ roaming ก็ไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนไงถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด save ไว้นะครับเผื่อคุณจะได้ไปเที่ยวประเทศจีนและยังไงกดติดตามช่อง WhereIsSara ไว้ด้วยนะครับ